สวัสดีครับ ยุคใหม่ของ WWE ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดยช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเราเนี่ยศึก RAW ก็ได้มีการไลฟ์สดผ่าน Netflix เป็นครั้งแรกไปแล้วนะครับ มันคือปรากฏการณ์ใหม่ เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ศึก RAW ในวันนั้นจึงได้รับความสนใจอย่างมาก อีกทั้งมันยังเป็นจุดเริ่มต้นของ WrestleMania Season ด้วย โดยความที่เบิ่มๆคือลือมากเป็นพิเศษ ศึก RAW ตอนที่ผ่านมาจึงมีทั้งแมตช์การปล้ำและเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ว่าแล้วก็ลองมาวิเคราะห์วิแค่แกะเกากันดูดีกว่าครับ ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันมีmessage อะไรที่ซ่อนเอาไว้บ้าง เพื่อบอกแฟนมวยปล้ำแบบเนียนๆ และนี่คือสิ่งที่ศึก RAW ตอนแรกบอกพวกเราครับ The Rock เข้าเกียร์ถอย ช่วงท้ายของศึก Bad Blood 2024 เนี่ยมีการปรากฏตัวที่โคตรเซอร์ไพรส์ของ The Rock เกิดขึ้นนะครับ คือช็อกทั้งแฟนๆ ช็อกทั้งโคดี้โรสแล้วก็โรมันเรน ที่เพิ่งจะร่วมมือกันเอาชนะคู่ของโซโลซิวากับเจคอบฟาตูมาหมาดๆ โดย The Rock ที่เปิดตัวออกมาเนี่ยก็ยืนส่งตาหวานบริเวณฉากเปิดตัวให้กับคู่พันธมิตรข้ามขั้วที่บนเวทีนะครับ ก่อนจะทำท่าเอานิ้วเชือดคอ เป็นการส่งสัญญาณที่ดูดุดันมากๆ แตกต่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับศึก RAW ตอนแรกทาง Netflix ชนิดฟ้ากับเหวเลยล่ะครับ ในศึก RAW ตอนที่ผ่านมาเนี่ย The Rock เปิดตัวมาท่ามกลางเสียงโห่ร้องดีใจของแฟนๆแบบดังสนั่น โดย The Rock ที่ยิ้มแย้มแป้นแล้นก็เดินสัมผัสมือของแฟนๆรายทาง ก่อนจะขึ้นมาพูดทักทายบนเวที ในเวอร์ชั่นที่แม้จะยืนดูอยู่ห่างเป็น100 เมตรเนี่ย ก็รู้ได้เลยว่านี่คือคนดีแน่นอน แต่ถ้ายังชัดไม่พอนะครับ The Rock ก็ยังลงไปสวมกอดพี่โคดี้ที่มาชมบริเวณ ringside ด้วยประหนึ่งเหมือนไม่เคยมีเรื่องราวความบาดหมางกันมาก่อน หนำซ้ำหลังจากนั้นยังขึ้นมาคล้องสร้อยแล้วก็ยอมรับโรมันในฐานะหัวหน้าเผ่าต่างหาก ที่ทุกอย่างพลิกจากหลังทีนมาเป็นหน้ามือซะขนาดนี้แน่เชื่อกันว่ามาจากการที่ตัวของ The Rock คงจะไม่มาร่วมแจมใน WrestleMania ครั้งที่ 41 ตามข่าวลือนะครับ เลยจำต้องกลายเป็นคนอัลไซเมอร์ วางเรื่องราวความบาดหมางทั้งหมดเอาไว้แค่นี้ แล้วก็หนึ่งในเหตุผลก็น่าจะมาจากการที่ WrestleMania ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีสุดท้ายของ John Cena ดังนั้นเพื่อให้สปอตไลท์ส่องไปที่ซีน่าแบบเต็มๆ The Rock จึงอาจจะต้องหลีกทางให้นั่นเองครับ Rhea Ripley ก้าวข้ามลีฟมอร์แกน เรื่องราวระหว่าง Rhea Ripley กับลีฟมอร์แกนมันคือ storyline ที่กินเวลาปีที่แล้วเกือบทั้งปีเลยนะครับ แถมลากยาวมายันปีนี้คือในศึก RAW ตอนที่ผ่านมาด้วย โดยนอกจากจะมีเข็มขัดแชมป์เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวความบาดหมางแล้วนะครับ ยังมีเหตุการณ์ชิงรักหักสวาทรักสามเศร้าเราสามคนกับโดมินิกมิสเทริโอเข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ความเข้มข้นเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยครับ ในศึก RAW ตอนแรกทาง Netflix หมามีกับน้องลีฟเจอกันอีกครั้งแบบมีแชมป์โลกหญิงเป็นเดิมพัน ผลการปล้ำจบลงแบบที่หมามีแนบเป็นฝ่ายเอาชนะน้องลีฟไปได้อย่างขาวสะอาด หลังจากมาใส่ Riptide 2ดอกเน้นๆ คว้าแชมป์โลกหญิงที่ไม่เคยเสียไปคืนมาได้สำเร็จ ก่อนหน้านี้มันมีข่าวมานะครับว่าทีมงานเนี่ยตั้งใจที่จะจบเรื่องราวความบาดหมางระหว่างหมามีกับน้องลีฟที่แมตช์นี้เนี่ยแหละ ซึ่งการที่หมามีคว้าแชมป์โลกกลับคืนมาได้ ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดสำหรับการเดินหน้าต่อไปนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ move on เป็นวงกลมมาเป็นเวลานาน โดยหลังจากนี้หมามีคงจะต้องป้องกันแชมป์กับผู้ท้าชิงหน้าใหม่ๆ ในขณะที่น้องลีฟก็อาจจะต้องไปเปิดศึกแตกหักกับแก๊ง Judgment Day ของตัวเองนะครับ ตำแหน่งหัวหน้าเผ่าของโรมันเรน แมตช์เปิดรายการ เปิดศักราชของศึก RAW ตอนแรกทาง Netflix คือการเจอกันระหว่างโรมันเรนกับโซโลซิกวาแบบ Tribal Combat โดยมีตำแหน่งหัวหน้าเผ่าเป็นเดิมพันนะครับ ซึ่งก็ตามสูตรของแมตช์ที่ไม่มีกติกาของตระกูลซามัวเขาละครับ พอปล้ำกันไปปล้ำกันมาพรรคพวกของแต่ละฝั่งก็ออกมามั่วบ้านงานกันให้ลืม เริ่มจากธรรมทองก้ากับเจคอบฟาตูที่ออกมาช่วยโซโลนะครับ แต่ก็ถูกจิมมิวโซกับเซมิเซนที่สนับสนุนโรมันเนี่ยไล่กลับไป หลังจากนั้นก็เป็นคิวของแขกที่ไม่ได้รับเชิญ แต่แค้นแก๊ง Original Bloodline เหลือเกินอย่าง Kevin Owens ที่ออกมาเล่นงานโรมันนะครับ แต่ก็ถูกโคดี้โรสจัดการได้ซะก่อน จากนั้นพอเข้าสู่ช่วงท้ายแมตช์เมื่อไม่มีตัวเกะกะอยู่บนเวทีแล้วเนี่ย โรมันที่ได้จังหวะงามๆก็spear ใส่โซโลไปเต็มๆ2ดอก จับกดกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปครับ หลังจากที่แมตช์จบลงไปแล้ว เมื่อได้หัวหน้าเผ่าตัวจริง มันก็ต้องมีพิธีคล้องสร้อยอุลาฟาล่านะครับ แล้วก็เป็น The Rock ที่เดินขึ้นมาบนเวทีรอบหนึ่ง จากนั้นก็ทำการคล้องสร้อยให้โรมัน ยอมรับโรมันในฐานะหัวหน้าเผ่า ถือเป็นโมเมนต์เหลือจะเชื่อพอสมควรนะครับ เนื่องจากทีแรกมีการคาดกันว่าน่าจะมีการหักหลังเล่นงานกันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เป็นก็คือทั้งสองคนแค่เผชิญหน้ากันให้ลุ้นเล็กน้อย ก่อนจะสวมกอดแสดงความยินดี ไม่ได้มีเหตุการณ์ดราม่าหักมุมใดๆ ซึ่งดูเหมือนว่าทีมงานและ Triple H เลือกที่จะ delay การเปิดศึกระหว่างทั้งคู่ออกไปนะครับ Kevin Owens return เปิดศึกกับแก๊ง Original Bloodline อย่างที่เล่าไว้ในข้อที่แล้วนะครับ ว่าในแมตช์ Tribal Combat ระหว่างโรมันเรนกับโซโลซิกวาเนี่ย มีนักมวยปล้ำออกมาก่อกวนกันให้ลืม โดยทุกคนในนั้นก็ล้วนแต่มีความเกี่ยวพันกับแก๊ง Bloodline ทั้งสิ้น ยกเว้นอยู่คนหนึ่งที่มัวบ้านงานที่สุดก็คือ Kevin Owens โดยใส่จังหวะชุลมุนออกมา stunner ใส่โรมัน และเตรียมที่จะปิดบัญชีด้วยท่า package piledriver อย่างดีที่โคดี้โรดปรากฏตัวมาช่วยไว้ได้ทัน โรมันก็เลยรอดจากอาการกระดูกคอเสื่อม เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยไปได้แบบหวุดหวิด ถ้ามองผิวเผินแน่ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะถูกสร้างขึ้นมา เพื่อต่อยอดความบาดหมางระหว่าง KO กับพี่โคดี้นะครับ แต่นอกจากนั้นมันยังมีmessage สำคัญที่ถูกซ่อนเอาไว้ด้วย นั่นก็คือการที่ KO ยังมีความแค้นที่ฝังลึกกับโรมัน แล้วก็แก๊ง Original Bloodline นั่นเองครับ เห็นได้ชัดเลยว่าถ้ามีโอกาสงามๆสำหรับการเล่นงานโรมันเมื่อไหร่เนี่ย KO จะไม่ปล่อยให้มันหลุดลอยไปนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกกับเราว่า KO เนี่ยกำลังจะกลับไปเปิดศึกกับแก๊ง Original Bloodline ครั้งหนึ่ง สิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือการที่แก๊ง Original Bloodline มีเซมิเซนเป็นสมาชิกเนี่ยแหละครับ ดังนั้นไม่ช้าก็เร็วเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นคู่ซีอ้วนผอมเปิดศึกกันอีกยกแน่นอน เป้าหมายแรกของ John Cena อย่างที่บอกไปนะครับว่าศึก RAW ตอนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมาย หนึ่งในนั้นคือการปรากฏตัวของ John Cena พร้อมกับการเริ่มต้น Farewell Tour นะครับ โดยวันนั้นซีน่าที่ออกมายังเวทีก็ประกาศก้องว่าพร้อมมากกับการเดินทางครั้งสุดท้ายในบทบาทของนักมวยปล้ำอาชีพ Farewell Tour ของซีน่าคือสิ่งที่ถูกจับตามองมากๆ เนื่องจากทุกวินาทีที่ดำเนินไปล้วนแล้วแต่มีความหมาย และอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นประวัติศาสตร์ได้ทุกเมื่อเลยนะครับ โดยหนึ่งในสิ่งที่แฟนมวยปล้ำอยากเห็นมากที่สุด ก็คือการคว้าแชมป์อินเตอร์เพื่อเข้าสู่ทำเนียบแชมป์แกรนด์สแลมหรือไม่ก็คือการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 17 ก่อนที่ segment นี้จะจบไปเนี่ยซีน่าก็ได้ประกาศเป้าหมายแรกของ Farewell Tour ออกมาให้ได้ทราบกันนะครับ นั่นคือการร่วมปล้ำแมตช์ Royal Rumble เพื่อสร้างโอกาสสำหรับการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 17 นี่คือการสื่อให้แฟนมวยปล้ำได้รู้ว่า Farewell Tour ของซีน่าไม่ใช่สิ่งที่จะมีแต่โมเมนต์สวยงามน่าประทับใจ แต่มันจะเต็มไปด้วยความเอาจริงเอาจัง เป็นการตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย ที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้จบลงแบบสมหวังก็ตาม แต่แฟนมวยปล้ำจะสามารถสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทเกินร้อยของซีน่าอย่างแน่นอน และนี่คือสิ่งที่ศึก RAW ตอนแรกบอกพวกเราครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ อาจจะช้าไปนิดนึงสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ คือจะ1สัปดาห์แล้วเพิ่งจะทำออกมา ก็ถือซะว่ามาสรุปศึก RAW ตอนแรกของปีอีกทีนึง ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ตอนถัดไปที่กำลังรออยู่ในไม่กี่วันเนี่ยนะครับ รู้สึกยังไงกับศึก RAW ตอนแรกทาง Netflix คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ